สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู Adobe Podcast นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็น beta อยู่นะครับ เป็น beta ก็หมายความว่ามันยังแบบว่าเพิ่งเริ่มพัฒนามาให้ใช้นะครับ นี่นะครับ beta นะครับ Adobe Podcast คืออะไรนะ ก็เป็นตัว AI ของ Adobe นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการเกี่ยวกับเสียงโดยเฉพาะนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเป็น AI Power Audio นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 3 เครื่องมือนะที่เขาเปิดมาให้ใช้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ 1 เลยนะครับ Enhanced Speech นะครับ ก็คือเป็นการเหมือนกับเราให้เราส่งไฟล์เข้าไปส่งไฟล์เสียงของเราเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยตัว AI ก็จะทำการเปลี่ยนเสียงเนี่ยให้มันแบบว่าเหมือนอัดอยู่ในสตูดิโอเลยนะครับ ก็คือลด noise ทำให้เสียงมันคมใสฟังชัดขึ้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองเล่นดูนะครับ อันที่ 2 ก็คือ Mic Check อันนี้ก็ไม่มีอะไร เอาไว้ตรวจสอบว่าการตั้งค่าไมค์ของเราเนี่ยมันถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ ส่วนอันที่ 3 Studio เนี่ยก็เป็นเหมือนกับให้เราแก้ไขไฟล์ Audio เนี่ยเต็มรูปแบบนะ ทั้งบันทึก Edit แล้วก็ Enhance ในทีเดียว ปัจจุบันนี้ยังต้องขอ Request Access ก่อนนะครับ การที่เราจะใช้งานตัว Adobe Podcast ได้เนี่ย ก็ต้องมี Account ของ Adobe นะครับ เหมือนกับบริการอื่นๆนะ เช่น Firefly ที่เคยแนะนำในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ วิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับ ก็จะไม่พูดถึงวิธีการสมัครแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์แรกกันที่ Mic Check กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง พอเข้ามาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เขาบอกว่าให้กดปุ่มเนี่ยปุ่ม Start นะครับ Check your mic for free นะ ว่าเราเซตดีหรือยัง พอกด Start เสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เรากดปุ่มนี้แล้วก็อ่านคำนี้นะครับ How is my microphone setup and placement พออ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกเรานะว่าระยะทางจากปากเราเนี่ยไปที่ไมโครโฟนเนี่ยมันดีพอหรือยัง พอดีหรือยังนะการปรับ gain นะครับ การดูดเสียงในของไมโครโฟนเนี่ยเป็นยังไงบ้างดีไหม มี background noise เยอะไหม มีเสียง echo เยอะไหมนะครับ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่การจัดสภาพแวดล้อมด้วย แล้วก็ที่สำคัญคุณภาพไมค์นั่นเองนะครับเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ How is my microphone setup and placement แล้วกด stop test นะครับ เขาก็จะบอกมา ทีนี้พอดีว่าของผมเนี่ยนะ มันมีปัญหาก็คือว่าถ้าปรับ gain น้อยเนี่ย เสียงมันจะไม่ดังเหมือนในคลิป Leonardo AI อันแรกนะครับ ที่อัปโหลดไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย อันนั้นคือปรับ gain แบบน้อยจนถึงเรียกว่ากลางๆแล้วกัน มันก็ไม่ค่อยดังนะ ก็เลยปัจจุบันนี้ก็เลยต้องปรับ gain สูงขึ้นมา แต่พอมา test เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือบอกว่าใช้ gain เยอะไปนะ ส่วนระยะทางจากปากของไมโครถึงไมโครโฟนเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ถ้าอยู่ในกรอบสีฟ้านี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้ามันมาตรงนี้ก็ถือว่าเอาปากใกล้เกินไป ตรงนี้ก็คือปากไกลเกินไปนะครับ ส่วน background noise ก็โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องเงียบๆนะครับ ไม่ค่อยมี noise อะไรนะ มีแต่เสียงแอร์เปิดอยู่นะครับนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเปิด gain ตรงนี้เยอะๆนะครับ เสียงแอร์ก็จะเข้ามาในไมค์ด้วยนะ ส่วนเสียงเอ็กโคเสียงก้องก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะว่าห้องก็ ไม่ได้มี ไม่มีอะไร มาบุเพื่อกันเสียงสะท้อนนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สะท้อนอะไรมากก็โอเค ส่วนมาดูทางซ้ายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่า ไอ้ตัว gain ที่มันเยอะไปเนี่ยก็ต้องเอาไอ้ตัว setup นะครับของไมโครโฟนแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีปุ่มหมุนๆนะ ถ้ารุ่นที่มันราคาสูงสูงนิดนึงนะอย่างพันกว่าบาทขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีปุ่มหมุนๆนะครับว่าให้ปรับ gain ก็คืออัตราการดูดเสียงว่าจะให้มันดูดเสียงเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าให้ไปดูที่การตั้งค่านะครับของ Windows ของ Mac ของ Linux แต่ว่าไอการตั้งค่าพวกนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็คือมันจะเป็นการตั้งค่าเลเวลนะครับ การตั้งค่าเลเวลก็คือ หมายถึงระดับของเสียงที่มันจะให้ดังน้อยแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ โอเค อ่ะ อันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวกลับไปดูที่ตัว Enhance Speech กัน ก็กดเข้าไปที่ Enhance Speech ดูนะครับ เข้ามาถึงหน้าตาก็เรียบง่ายมากเลยนะ ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็คือบอกสรรพคุณของตัว Enhance Speech นะครับ สรุปง่ายๆให้ฟังก็คือว่า ตัว Podcast AI ของ Adobe เนี่ย ถ้าเราส่งไฟล์ไปให้เขานะ เขาจะเปลี่ยนไฟล์นั้นนะให้เหมือนกับว่ามันถูกอัดอยู่ในสตูดิโอของเหมือนกับ podcaster ที่เป็นแบบมืออาชีพเลยนะ ซึ่งเสียงมันจะคมมากใช่ไหม เนื่องจากพอดแคสต์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้ไมค์ที่มันดีๆ แล้วก็จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะ จะต้องมีผนังเนี่ยบุกันเสียงเอ็กโคนะกันเสียงสะท้อนนะครับ แล้วก็ noise ต้องน้อยที่สุดด้วยอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ก็มีตัวอย่างให้ฟังนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง ทั้งตัวที่เป็นก่อนที่จะเข้ามาใน Enhanced Speech นะครับ แล้วก็ตัวที่เข้า Enhanced Speech แล้วนะครับ
I'm in a conference room with the window open, and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record audio. Yet with enhanced speech, all of the background noise and echo is gone, as if I recorded this in a professional studio.
เดี๋ยวลองฟังแบบ Enhanced แล้วนะครับ
I'm in a conference room with the window open, and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record audio. Yet with enhanced speech, all of the background noise and echo is gone, as if I recorded this in a professional studio.
เขาบอกว่า ไฟล์เนี่ยนะ มันมี 2 ไฟล์ อันแรกคือแบบที่ยังไม่ enhance speech นะแบบที่ 2 คือ enhance แล้ว เขาบอกว่าเขาอัดตัวไฟล์เนี่ยอยู่ที่ห้อง conference ที่เปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ ซึ่งมันไม่เหมาะเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเสียงรถวิ่งเข้ามาตลอดใช่ไหม แต่ว่าพอผ่านมาใน enhance speech ปุ๊บเนี่ย เฮ้ยเสียงมันคมขึ้น แล้วก็ไอ้พวก noise พวกอะไรต่างๆก็หายไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ไฟล์ของผมกันนะครับ ก็ ถ้าใครตามช่องผมมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่ง ที่มีปัญหาเรื่องเสียง แล้วก็แต่ว่าคนดูเยอะเหมือนกันนะเป็น 7-8 พันวิวแล้วนะครับไฟล์นั้นชื่อ Leonardo AI นะครับ ซึ่งเสียงมันเป็นประมาณนี้นะ
AI นะครับ ซึ่งเป็น Image Generation AI แบบหนึ่งนะครับ
คือฟังอย่างเงี้ยมันอาจจะดูดีแต่ว่าพอเหมือนกับว่าเราอัปโหลดไปเอาไปใส่ในวิดีโอปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะเบานะ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นไป แล้วก็ให้เขา enhance ให้เรานะครับ แล้วมาดูผลกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะลากไฟล์วางตรงนี้นะครับ เขาก็จะเริ่มทำการอัปโหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่ม enhance นะครับ enhance เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวลองเปิดแบบยังไม่ enhance นะ
AI นะครับ ซึ่งเป็น Image Generation AI แบบหนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆกับ Midjourney นะครับ แต่ว่าตัว Leonardo เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นใน Discord นะไม่ใช่แชทบอทนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใน Discord หรือว่าต้องเสียเงินเพื่อจ่ายค่า subscription นะครับ
เดี๋ยวลองฟังแบบ enhance นะครับ AI นะครับ ซึ่งเป็น Image Generation AI แบบหนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆกับ Midjourney นะครับ แต่ว่าตัว Leonardo เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นใน Discord นะไม่ใช่แชทบอทนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใน Discord หรือว่าต้องเสียเงินเพื่อจ่ายค่า subscription นะครับฟังแล้วก็เสียงมันดังดังแล้วก็ชัดขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็ noise เสียงแตกเสียงน้อยก็หายไปนะครับ ก็ค่อนข้างประทับใจเหมือนกันนะ ถ้าเราชอบเราก็กดปุ่มนี้เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ เป็นไฟล์ WAV นะครับ เป็นไฟล์นามสกุล .wave ที่ไม่ได้ถูกบีบอัดนะครับ เก็บไว้ได้อยู่ตรงนี้นะขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นก็กลับไปที่ Upload Another เพื่ออัปโหลดไฟล์ใหม่ได้นะครับ มาดูข้อจำกัดกันนิดนึงก็คือว่าถ้าเราใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ ก็จะอัปโหลดได้แค่ Audio เท่านั้น Audio มีอะไรบ้างก็มี .wave .mp3 .aac ก็ทุกอันของ Audio นะครับ เมื่อกี้ผมส่งไปเนี่ยเป็นไฟล์ M4A นะครับ แล้วก็ใช้ได้แค่สูงสุด 30 นาทีนะครับ ต่อไฟล์ 1 Audio ไฟล์ขนาดไม่เกิน 500 เมกนะครับ แล้วก็แต่ละวันเนี่ยจะได้แค่ 1 ชั่วโมงคือ1ไฟล์เนี่ยได้มากสุด 30 นาที แต่ว่าวันหนึ่งได้แค่ 1 ชั่วโมงเนี่ยเมื่อกี้ผมใช้ไป 20 วิแล้วมันก็จะหักไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้นะ เช่นถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยมันก็สามารถอัปโหลดวิดีโอได้มันก็จะชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ไม่ต้องมานั่ง หมายถึงว่า extract เสียงออกมาก่อน แล้วก็ไป enhance มันแล้วว่าแปะใส่วิดีโอใหม่ก็จะลำบากลด workflow ไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อัปโหลดเป็น bulk ได้ก็คืออัปโหลดหลาย ๆ ไฟล์ได้ ปรับความแรงของการ enhance ได้อะไรเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็ถ้าใครใช้แบบมืออาชีพก็น่าลองนะครับ สามารถทดลองใช้ได้ฟรี 30 วันนะ ก็อาจจะเข้าไปลองใช้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะ มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลอง หมายถึงว่า เอาไฟล์ production ที่เสร็จแล้วเนี่ย เอาเสียงออกมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาเสียงเนี่ยมาอัปโหลดอยู่ใน Enhance อันนี้นะครับ แล้วก็เอามาแปะใส่วิดีโออีกรอบหนึ่งคือจะยอมทำหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะดูว่า เอ้ย เสียงเรามันดีขึ้นจริงหรือเปล่านะ เออ ถ้าไงเดี๋ยวลองติดตามชมนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ